เป็นไงสลิมสลิมกะโหลกกะลากะโหลกกระปกหมาทั้งหลาย เป็นไงดินถล่มดินทรุดตัว โอ้โห เงียบกริบเลยนะ <laughs> เห็นถึงความอัปรีย์จังไรของกลุ่มพวกสลิ่มกะโหลกหมาพวกนี้หรือเปล่า ตอนเวลาพรรคเพื่อไทย โอ้โห ตึกถล่มภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติเกิดปัญหาด่ากันสารพัดออกมาโจมตีกัน หาว่าตัวกาลกิณีบ้าง ตัวซวยบ้าง โอ้โห แล้วตอนนี้เป็นไง นายกอนุทินแผ่นดินทรุดตัวถนนทรุดตัวเป็นยังไง เสียหายกี่พันล้านกี่หมื่นล้าน ยังคำนวณได้กันไหมเนี่ย เป็นไง นายกของมึงอนุทิน เป็นไงตัวซวยไหมไม่เห็นออกมาพูดกันบ้างเหรอว่าตัวซวย โอ้วันนี้ก็เสียงแหบซะด้วยไม่ค่อยสบาย <laughs> เนี่ยตัวซวยไหมแต่ที่เลวไปกว่านั้น ส้มเอ่ยพรรคประชาชนหายไปไหนหมด ไหนบอกว่าจะเป็นฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง หรือว่ารับเงินมาแล้ว รับเงินมาเป็นร้อยร้อยล้านแล้วหรือเปล่า <laughs> เลยไม่กล้าที่จะตรวจสอบไม่กล้าที่จะออกมาไอ้เป็นไงไอ้เป็นไงไอ้คนไอ้เป็นไง ไหนลองมาเปิดตัวหน่อยดิโอ้โห เห็นพอเวลาตึกถล่มพอเวลาแล้วเข้าถึงพื้นที่โอ้โหวิจารณ์ด่าว่าเอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่พรรคอื่นเอาชั่วใส่พรรคเพื่อไทยแล้วเป็นไงตอนนี้เป็นไงอุ้มอนุทินขึ้นมาแล้วใช่ไหมรับเงินมาแล้วหรือเปล่ากี่หมื่นล้านกี่ร้อยล้าน ก็เลยไม่กล้าที่จะตรวจสอบ เห็นว่า 14 ล้านเสียงมันโง่แล้ว 14 ล้านเสียงมันไฟแล้ว 14 ล้านเสียงมันไม่มีค่าแล้วใช่ไหมมันสามารถหลอก 14 ล้านเสียงได้แล้ว 14 ล้านเสียงก็ไม่กล้ามาพูดอะไรแล้ว ก็เลยจะทำไงก็ได้เงียบเฉยก็ได้ไม่ต้องสนใจอะไรก็ได้ใช่ไหมไม่ต้องมาวิจารณ์อะไรก็ได้เพราะว่าวิจารณ์อะไรไม่ได้เลยเพราะว่ารับเงินอนุทินมาหรือเปล่าอันนี้ประชาชนก็ถามถึงนะรับเงินมาเต็มที่แล้วอ่ะก็100 กว่าล้านแล้วอ่ะแล้วจะให้ไปตรวจสอบจะให้ไปวิจารณ์จะให้ไปโวยวายได้ยังไงอ่ะใช่ไหมพรรคประชาชนเป็นไงเสียดายเสียศักดิ์ศรีคนที่เลือกพรรคส้มพรรคก้าวไกลมาชิบหายเลยไอ้ <laughs> แม่งเจอเร็วๆอย่างนี้แล้วสุดท้ายอย่าแบกแล้วอุ้มแล้วแล้วก็จะอุ้มต่อเพื่อจะรับรายได้ต่อรับเงินต่อหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมฝ่ายค้านที่เข้มแข็งพ่อมึงสิ <laughs> มึงจำไว้นะที่พวกสลิมเอ่ยเลยด่าพรรคเพื่อไทยตอนเกิดภัยพิบัติน่ะอันนั้นน่ะมันเป็นภัยพิบัติธรรมชาติที่น้ำท่วมเอ่ยลมฝนฟ้า มันเป็นภัยธรรมชาติ แต่ดินถล่มในครั้งนี้มันไม่ใช่เป็นภัยธรรมชาติ ความจริงแล้วมันคือการกินการโกงกินงบประมาณของแผ่นดิน แล้วมึงเข้าไปตรวจสอบนะ ว่าใครเป็นคนอนุมัติสร้างถนนตรงนี้ ใครเป็นคนตอกเสาเข็มใครเป็นคนทำดำเนินการทุกอย่าง รู้ไหมใครก็ตระกูลชัยชิดชอบตระกูลของที่เป็นนายกตอนนี้ไงตระกูลอนุทินนี่ไงตระกูลอนุทินนี่ไงสร้างงบประมาณสร้างอะไรเนี่ยมันเป็นผลงานที่ว่าตอกเสาเข็มหรือว่าทำให้ดินทรุดตัวการสร้างมันไม่มีประสิทธิภาพ จะทำให้มันมีประสิทธิภาพมันก็แดกไม่ได้ทำให้มันลดน้อยลงมันก็ได้กินเปอร์เซ็นต์มากขึ้นใช่ไหมโกงกินกันมากขึ้นนี่ไงใครรับใครเซ็นไปตรวจสอบดูนะว่าใครโอ้โหเสียงก็แหบพูดก็ <laughs> เป็นกำลังใจให้หน่อยตอนนี้ไม่ค่อยสบายเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วมาดูซิว่าไอ้ส้มพวกส้มมันไม่มีแล้วแหละเพราะมีเหลือแต่ส้มเน่าๆเพราะว่า14 ล้านเสียงเนี่ยเขารู้ว่าเขาถูกหลอก เขาถูกกระทำย่ำยีเสียเกียรติและศักดิ์ศรีของพวก 14 ล้านเสียงพรรคประชาชนเหยียดย่ำศักดิ์ศรีของ 14 ล้านเสียงมาเต็มแล้วไม่มีละส้มเหลือแต่ส้มเน่าๆเหลือแต่สลิมที่กลายมาเป็นส้มอ่ะที่ไม่สามารถที่จะให้ประเทศชาติเจริญได้นั่นแหละถึงบอกว่าเรามาดูกันนะว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะออกมาหรือเปล่าอย่าไปดูที่อื่นเลยดูไอ้ฝ่ายค้านที่เข้มแข็งที่บอกว่าจะเป็นฝ่ายค้านที่เข้มแข็งอ่ะโคตรพ่อโคตรแม่มันเกิดจากท้องพ่อท้องแม่กูมากูยังไม่เคยเห็นเลยว่า ฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง มีแต่เขาจะต้องบอกว่าให้รัฐบาลที่เข้มแข็งเพื่อที่จะผลักดันนโยบายและสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติให้กับประชาชน สร้างรายได้ให้กับประชาชน นี่คือรัฐบาลที่เข้มแข็งไอ้เหี้ยนี่แม่งรัฐบาล <laughs> ไรแม่งพรรคประชาชนฝ่ายค้านที่เข้มแข็งโคตรพ่อโคตรแม่มันสอนฝ่ายค้านที่เข้มแข็งไอ้เหี้ย เลวชิบหาย แล้วมาดูดิว่าไอ้เอ้ยไอ้โรมเอ้ยไอ้โรมไม่ไอ้โรมมันคนไอ้โรมมันอาจจะเป็นคนที่รับเงินมาก็ได้ ไอ้ตัว กะโหลกกะลากะโหลกกระปอกหมาที่ไหนแล้วเรามาดูกันนะว่าไอ้พวกนี้มันจะโผล่มาตอนไหนมันจะผุดมาจากน้ำผุดมาจากน้ำมันจะมาหาไก่แดกหรือเปล่า หรือว่ามันจะมาหรือมันจะมาวิจารณ์มาโวยวายเอาผิดกับนายกอนุทินแต่ถามว่าตอนเนี้ยมันไม่เอามันไม่เงียบกิ๊บเลยเพราะว่าเอาผิดอนุทินไม่ได้มันรับเงินไปแล้วหรือเปล่าโอ้โหเป็นหมื่นเป็นหมื่นล้านแล้วร้อยล้านแหมเข้าพรรคประชาชนหรือเปล่า <laughs> แล้วจะให้มันมาเป็นฝ่ายค้านที่จะให้มันมาค้าน เอาเถอะอย่าให้เพื่อถ้าเกิดเพื่อไทยเขาอภิปรายยุบสภานะอภิปรายไม่ไว้วางใจนะแล้วดูดิว่าพรรคประชาชนมันจะโหวตให้ใครมันจะแบกต่อหรือเปล่า <laughs> ผลประโยชน์มันลงตัวเงินมันถึงเงินมาถึงถ้าตอนทักษิณกับบริหารเงินให้กับประชาชนบริหารเงินสร้างนโยบายให้กับประชาชนส่งต่อชาวรากหญ้าแต่พรรคประชาชนอุ้มอนุทินส่งต่อให้ไหนส่งต่อให้พรรครายได้เข้าพรรคทำเพื่อพรรค ทำเพื่อพรรคประชาชนควายต่อไป <laughs> โคตรเลวเลยโอ้ยเสียงแหบแค่นี้นะเดี๋ยวไปหายากินก่อนไม่ค่อยสบาย <laughs> เลวจริงๆคราวหลังจำไว้ว่าอย่าไปเลือกพรรคประชาชนเพราะว่าจะโดนหลอกตอนนี้ประชาธิปไตยเราต้อง2ใบ พรรคเพื่อไทยเท่านั้น จะกติกาอย่างไรก็แล้วแต่แต่ต้องเป็นพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเพราะจะมีพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวที่ทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนและจะมีพรรคเพื่อไทยเพียงพรรคเดียวพรรคเพื่อไทยเพียงพรรคเดียวที่จะทำเพื่อประเทศชาติและเงินทรัพย์สินภาษีของประชาชนจะถูกจัดสรรให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนส่งถึงชาวรากหญ้าทุกคนนี่แหละ พรรคเพื่อไทยแต่ถ้าพรรคประชาชนเห็นไหมอุ้มอนุทินแล้วก็จะอุ้มต่ออุ้มอยู่อุ้มต่อ <laughs> นี่แหละความเลวอย่าไปเลือกคราวนี้กับ14 ล้านเสียงที่ตั้งใจไว้ว่าเลือกพรรคประชาชนไปหันกลับมาเลือกพรรคเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์และถ้าพรรคประชาชนไม่สามารถแลนด์สไลด์ได้ไม่มีการแลนด์สไลด์ถ้าแลนด์สไลด์มันก็จะทำเพื่ออนุทินทำเพื่อกัมพูชาทำเพื่อเขมร มันจะไม่ทำเพื่อคนไทยนะถ้าเลือกพรรคเพื่อไทย ให้แลนด์สไลด์เป็นรัฐบาลเพียงพรรคเดียวไปเลย จัดแลนด์สไลด์ไปเลยแล้วดูซิว่าประเทศชาติจะเจริญแค่ไหน เชื่อกันซี2ใบพรรคเพื่อไทยเท่านั้น เลือกตั้งเมื่อไหร่จัดการ <laughs>